สวัสดีค่ะ วันนี้มีสินค้าตัวใหม่วัสดุตัวใหม่นะคะ มาแนะนำให้รู้จักกันเป็น Veneer นะคะ Veneer นำเข้าจากประเทศอิตาลี ทั้งหมดที่นำเข้ามาเนี่ยจะมีอยู่ สาม รุ่นนะคะ คือรุ่น Collection นะคะ Collezione นะคะ แล้วก็ Classic Woods นะคะ แล้วก็รุ่น European เรามาเอาที่ Collection รุ่นนี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วแล้วค่อยมาดูรุ่นอื่นๆนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เอาเดี๋ยวเราพูดถึงตัวบริษัทกันก่อนดีกว่า ตัวบริษัทนะคะเป็นบริษัทที่ผลิตไม้ Veneer ที่เรียกว่าอาจจะใหญ่ที่สุดใหญ่ระดับใหญ่ละค่ะในประเทศอิตาลีแล้วกันนะคะ สินค้าของเขาบอกว่านำเข้ามาจากอิตาลีเลยนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าดูด้านหลังเนี่ยคือเขาก็จะบอกบอกว่าสินค้าของเขาเนี่ยได้รับมาตรฐานอะไรบ้างนะคะ แน่นอนก็คงอะไรที่เกี่ยวกับไม้เนี่ยก็จะมีเรื่องของป่าว่ามาจาก managed forest นะนะคะ แล้วก็ดีกับสิ่งแวดล้อมยังไงนะคะ อันนึงเนี่ยแน่นอนเลยคืออะไรที่มาจากทางยุโรปเนี่ยเขาจะมีเรื่องสุขภาพค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นของเขาก็จะบอกว่าในมาตรฐานของตัวเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะนี่อันนี้ตัวอ่านไม่ชัดตรงนี้ค่ะ เห็นกันไหมเอ่ยอ่านี่นะคะ formaldehyde นะคะตัว formaldehyde เนี่ยเขาบอกว่า emission เนี่ยจะมี standard อี หนึ่ง นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาบอกเอาไว้คือเป็นเรียกว่ามาตรฐานขั้นต่ำแล้วกันของทางยุโรปนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการจะ ใครที่ต้องการจะขายอะไรในยุโรปเนี่ย formaldehyde หรือว่า air quality เนี่ยจะต้องมี standard หนึ่งนะคะเรามาดูตรงนี้กัน collection อันนี้ collection นี้เนี่ยเข้าใจว่านะคะรุ่นนี้นะคะ เขาจะบอกว่าความหนาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าห้า มิลนะคะ จะเห็นว่าเนี่ยนะคะ Veneer เนี่ยเป็น วัสดุที่เอาไว้ปิดผิวนะคะ ส่วนใหญ่ก็เอาไว้ติดผิวกับพวกโครงโครงไม้อัดบ้างอะไรบ้างนะคะ จุดเด่นของมันคือเขาบอกว่าของคอลเลกชันนี้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะมีราคาที่ สูงกว่าคอลเลกชันอื่นๆนะคะ จะเป็นอะไรเทรนด์อะไรใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของลายไม้ลาย Veneer อะไรพวกนี้เนี่ยก็ก็จะอยู่ในคอลเลกชันนี้ทั้งหมดนะคะ เรามาดูกันสีนะคะ มีสีให้เลือกค่อนข้างจะเยอะเลย เขาบอกว่าคอลเลกชันนี้เนี่ยดีไซเนอร์ทางยุโรปไม่ว่าจะเป็นที่ อิตาลีโรมนะคะ หรือว่าโคโลนหรือว่าในเมืองต่างๆเนี่ยก็จะดูคอลเลกชันเดียวกันเราเลยทางเมืองไทยนะคะ เรียกว่าเป็นอะไรมีอะไรใหม่ๆเนี่ยคงจะอยู่ในคอลเลกชันนี้ทั้งนั้น สีจริงๆแล้วก็มีให้มีให้เลือกค่อนข้างจะเยอะนะคะ แต่เผอิญเปิดออกมานี่สีอะไรจะจะคล้ายๆกันหมดเลย นะคะ อันนี้ความหนาอย่างที่บอกนะคะ อันนี้เนี่ยจะหนาอาจจะหนากว่าอื่นสักนิดนึง คือประมาณ ศูนย์จุดห้าห้า มิลนะคะ จะเห็นว่าลายเนี่ยมีค่อนข้างจะเยอะ เข้าใจว่ามีอยู่ประมาณ สิบเก้า ลายนะคะ แล้วเวลามีอะไรใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะนำเสนอเข้ามาให้ให้ในประเทศไทยกันนะ ให้เห็นไหมคะ อันนี้จะสองอันนี้ก็จะใกล้เคียงใช่ไหมคะ แต่ว่าจะมีกันคนละสี วิธีการทำของตัวนี้น่าสนใจนะคะ ก็คือว่าเขาเอาไม้เข้าใจว่ามีอยู่สามชนิดนะคะ poplar แล้วก็ lime แล้วก็ตัวเอยาซึ่งไม่แน่ใจว่าคือไม้อะไรนะคะ เอามาย้อมสีเขาบอกว่าใช้เป็นสีย้อมผ้านะคะ เพื่อที่ว่าให้ได้มาตรฐานความปลอดภัย เหตุผลเนี่ยเพราะว่า คือเข้าใจว่าทางตลาดเมืองจีนคงเข้ามาตีตลาดเยอะนะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามาตรฐานในเรื่องของความปลอดภัยหรือเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นยังไง ตัวไม้มาจากไหน คืออของยี่ห้อนี้เขาก็ยืนยันว่า คือทางมาตรฐานยุโรปนะคะว่าดีกับสิ่งแวดล้อมใช้ manage forest นะคะ ยั่งยืนอะไรประมาณขนาดนี้ ลายไม้ค่อนข้างจะสวย พวกนี้นะคะก็จะเป็นไม้จริงนำมาย้อมสี ย้อมสีเสร็จก็อัดสีเข้าไปในเนื้อไม้ แล้วค่อยเอามาฝานให้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้ ก็จะเอามาติดตามเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าพวก built-in หรือว่าการตกแต่งผนังหรืออะไรพวกนี้นะ จะเอามาทำประตูทำอะไรก็แล้วแต่ เห็นไหมคะว่าสีเนี่ย แหมมันเล่นไพ่เลยนะคะ เยอะจริงๆนะคะรุ่นนี้ก็คือรุ่นคอลเลกชันนะคะ และเดี๋ยวคราวต่อไปเนี่ยจะแนะนำรุ่นอื่นๆให้ดูกัน วันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ